ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ความปรารถนาของแตงโม แอนนา เผยให้คนติดต่อหากติก ยินดีให้ความช่วยเหลือเรื่องลูก แอนนา เผยให้คนติดต่อหากติกอิสริน ยินดีให้ความช่วยเหลือเรื่องลูก เพราะรู้เป็นคนที่แตงโมรักและห่วงมาก หลายคนยังคงติดตามกันต่อเนื่องสำหรับข่าวการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ขณะนี้มากว่า 4 เดือนแล้ว แต่หลายคนยังรอสาเหตุการตกเรือที่แท้จริง ก่อนหน้านี้แอนนา เพื่อนที่สนิทกันมานานของแตงโม ได้ออกมาแถลงยุติบทบาทพิธีกร เนื่องจากจะเดินทางตามความฝันเป็นนางแบบที่ต่างประเทศ โดยในการแถลงข่าวบางช่วง ก็ได้พูดถึงเรื่องของลูกกระติกอิสริน หนึ่งในคนบนเรือ ผู้ที่เป็นทั้งเพื่อนสนิท และอดีตผู้จัดการแตงโม เผยว่าแอนนาไม่เคยพูดมาก่อนเลยนะ แอนนาให้พี่เฮเลนทักหากติก แล้วบอกว่าถ้าลูกกติกต้องการความช่วยเหลืออะไร ทักมาหาเราได้นะ เราไม่ได้เกลียดกติก เราไม่ได้มีประเด็นอะไรกับกติก โดยเรื่องที่เราสงสัยเราพูดไปหมดแล้ว เราไม่มีอะไรจะถามต่อ แต่ลูกของกติก เด็กคนหนึ่งที่โมรักมาก ถ้าอะไรก็ตามที่เราช่วยเหลือเด็กคนนี้ได้ เราก็จะทำ นี่คือสิ่งที่โมเขาเป็นห่วง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ